สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ค่ะ วันนี้เรามาทำ Pick a Card กันในหัวข้อเรื่องเด่นวันนี้นะคะ ดวงประจำวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ก็เรามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองเหมือนเดิมนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทาง ฟังไว้เป็น guideline อย่าซีเรียส อย่าจริงจังนะคะ เพราะว่าเราทำนายดวงในภาพกว้าง ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ท่านที่เพิ่งเข้ามาฟังอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง และฝากกดแชร์สำหรับแฟนช่องที่ฟังกันประจำนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ แล้วรบกวนเช็คนิดนึงว่ากดกระดิ่งแล้วหรือยังจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญแต่ละคลิปที่แม่หมอลงไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่แล้วเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะ วันนี้ได้ไพ่1ดาบค่ะ ราชินีถือถ้วย ราชาถือถ้วย The Empress แล้วก็1ไม้เท้าค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้สถานการณ์ทุกอย่างมันอาจจะเอื่อยๆเหนื่อยๆไม่ค่อยแบบ active สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มันก็อาจจะเหมือนกับว่าต้องเจรจากับคนต้องพบปะผู้คนและผู้คนก็อาจจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้แบบ active เท่าเราสักเท่าไหร่นะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าในสถานการณ์คุณจะเจอคนแบบนั้น แต่ว่าสถานการณ์ในแบบนั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่างานจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ต้องบอกวันนี้อะไรที่ทำจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณต้องสร้างแรง active ให้กับตัวเอง แล้วก็คนอื่นไม่ active แต่คุณ active ไปนั้นเท่านั้นพอค่ะ แล้วเดี๋ยวงานมันจะสำเร็จในปลายทางแน่นอนนะคะ วันนี้ใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอาหารนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับของสวยของงามนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับร้านเสริมสวย ใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับความปราณีตนะคะ หรือว่าใครที่ทำด้านที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยหรืออะไรในวันนี้นะคะ อาจจะเหมือนกับว่าวันนี้อาจจะมีความวุ่นวายจุกจิกกับเรื่องของคนตลอดทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็เหมือนกับอาจจะต้องมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจต้องทำอะไรหรือว่าต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เกณฑ์ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในวันนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่เกณฑ์ในการต้องตัดสินใจ หรือเกณฑ์ในต้องทำอะไรพร้อมๆกันในวันนี้มีหลายเรื่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลรักษาอารมณ์ของตัวคุณเองให้ดี เพราะว่าอาจจะคุยกับคนที่แบบ คิดช้าหรือว่าอาจจะคุยกับคนที่แบบว่า เข้าใจยากนิดนึง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงวันนี้ถ้าเราใจเย็นสักอย่างนะคะ ทุกอย่างมันมีความสำเร็จแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวพอจบวันคุณจะมารู้สึกว่าเราก็ผ่านไปได้นี่เองนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่1อย่ามัวแต่ active ทำงานมากจะลืมกินข้าวกินยานะคะ แล้วก็กินน้ำเยอะๆด้วยค่ะที่สำคัญถ้าวันนี้เจอผลไม้กินด้วยนะคะ จะได้สดชื่น สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะ วันนี้คุณได้ไพ่6เหรียญค่ะ9ถ้วยนะคะ2เหรียญค่ะ8ดาบแล้วค่ะ แล้วก็ The World นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าเจออะไรติดขัดหรือมีภาวะความเครียดอะไร การแผ่เมตตานะคะ ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรหรือให้สิ่งที่ติดขัดนะคะ จะเป็นประโยชน์กับคุณในการที่เปิดทิศเปิดทาง เปิดแสงสว่างนะคะแล้วก็เขาเรียกอาศัยมูเตลูเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะทำให้ปลายทางของคุณในวันนี้มีความสำเร็จค่ะวันนี้คุณอาจจะมีการต้องเจรจาพบปะผู้คนค่อนข้างมากอย่าลืมรักษาระยะห่างนะคะแล้วก็อย่าลืมทำตามกฎของโควิดด้วยค่ะดูแลตัวเองดีๆสำคัญสุดเลยนะคะในวันนี้ก็คือว่ามีหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาบ้างแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะใครที่ค้าขายในวันนี้นะคะสถานการณ์ดูอาจจะไม่ดูอาจจะอึมครึมดูอาจจะไม่เปิดไม่ฟ้าไม่โล่งสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้ยอดมันก็ยังน่าชื่นชมอยู่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามีความกังวลเล็กน้อยอย่างที่บอกนะคะการแผ่เมตตาช่วยได้มากๆเลยค่ะแล้วก็วันนี้ร้านค้าร้านไหนที่แบบว่าเปิดบิลช้านะคะหรือว่าวันนี้มีลูกค้าเข้าช้าก็ลองแผ่เมตตาดูให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะคะหรือต่อไปยังสัมภเวสีผีไม่มีญาติด้วยก็ได้ค่ะลองสวดมนต์สักบทหนึ่งแล้วแผ่เมตตาไปเดี๋ยวสักพักจะมีลูกค้าเข้ามาเองนะคะแต่วันนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีอุปสรรคขอให้มีความอดทนนะคะแล้วก็ขอให้เบิกบานเข้าไว้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้แน่นอนค่ะส่งกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะแล้วก็แม่หมอสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่2ค่ะในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาเลือกไพ่ในวันนี้หรือว่าเมื่อวานก็เลือกกองที่2แล้วนะคะสำคัญสุดในช่วงนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2ค่ะการแผ่เมตตานะคะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยในช่วงนี้ถ้าเกิดสวดมนต์ไหว้พระในทุกช่วงเวลาในแต่ละวันขอให้แผ่เมตตาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะสถานการณ์ของคุณในเรื่องการงานและเรื่องการเงินจะดีขึ้นแน่นอนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะวันนี้อาจจะต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถเฉพาะตัวที่คุณมีอยู่แล้วนะคะในการปรับเปลี่ยนในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ามันอาจจะมีหลายช่วงเวลาหลายจังหวะในวันนี้นะคะที่อาจจะต้องขอความช่วยเหลือคนอื่นนะคะแต่คุณจะมีวาทศิลป์หรือคุณจะมีเทคนิคมีความสามารถในการเจรจาแต่คุณเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยและรู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ในวันนี้เพราะมีความรู้สึกเหมือนว่าต้องลุ้นทุกสถานการณ์เลยค่ะแต่ว่าวันนี้สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะผ่านไปได้โดยเฉพาะคนที่ค้าขายคนที่ทำอะไรลักษณะการเจรจาคนที่ทำอะไรลักษณะเหมือนกับการไม่ได้อยู่กับที่นะคะหรือคนที่ต้องเดินทางตลอดเวลาในวันนี้ค่ะหรือคนที่ต้องหายอดหาเป้าในวันนี้ ต้องบอกงี้ค่ะว่าให้ปลดปล่อยศักยภาพความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคะงัดวิชาตัวเองออกมาใช้ให้หมดนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่านะ เรียกกำลังใจตัวเองอะค่ะให้แบบเข้มแข็งนิดนึงแล้วก็ให้มีแรงนิดนึงนะคะในช่วงวันนี้อาจจะเหมือนมีการเจรจามีการต่อรองอะไรที่แบบไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะโอเคนะโดยภาพรวมถือว่าโอเคนะคะแล้วที่สำคัญวันนี้นะคะใครที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางน้ำบูชาเทวดาทางน้ำทุกสายเลยนะคะสามารถอธิษฐานขอในเรื่องของการชนะอุปสรรคหรือในเรื่องของการแก้ไขหรือการปรับเปลี่ยนในสถานการณ์นึกถึงท่านไว้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะแล้วที่สำคัญนะคะในวันนี้ สำคัญสุดอีกเรื่องนึงคือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่ะอย่าน้อยใจอย่ารู้สึกเหนื่อยอย่ารู้สึกเบื่อแล้วอย่ามีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องเจอแบบนี้ก็บอกแล้วไงคะว่าแม่หมอพูดเสมอว่าอะไรที่ฟ้าให้เราเจอสิ่งนั้นเราจะสามารถจัดการแล้วนำความสำเร็จมาสู่ตัวเองได้เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะปลดปล่อยศักยภาพความสามารถของคุณออกมาค่ะ